โอ้มองไม่เห็นขอโทษ
วัน เล่นเล่นไปลูกเล่นไปเล่นไป
พูดนิทานบ้างเหรอนิทานแล้วมาด้วยกัน
นี่ไม่ได้เป็นแต่ผู้ช่วยด้วย
รู้ว่าขนไปเหือนไปข้างมาแล้วอาจารย์ทานเนี่ยเขา
แต่ว่า
อร่อย
ปั้นกันอีเมก็มันมีสิปั้นให้กิน
ก็คือร้อนนี่เขานี่เวลาเราก็เลยที่บ้านก็คือที่นี่นะ แม่ก็อยู่ว่ามี แม่ของมันมัน ก่อนกับขัวง่า ขัวง่า ก็คือคือง่าที่เฮาบ่ทันได้ขัวเฮาก็ขัวให้มัน สีสันสีเหลืองๆแหน่จังหน่อยให้มันหอมมันสิกรอบ เอาเวลาเฮาเวลาเฮาทำแล้วขัวทั่วแล้วเฮาก็มากระเทาะเปลือกออก คือที่ที่นักเรียนเห็นข้างนอกนะจ๊ะ กระเทาะเปลือกออกให้มันเมื่อแล้วก็ ทำให้มันสะอาด แล้วก็เอาผ้า พอมันมันไอ้รอนเปลือกแล้วเราก็เอาผ้าเอาเวลาให้ให้นักเรียนไปต่อยอดเดี๋ยวอาจารย์มันก็สิส่งเสริมนักเรียนทุกคน เห็นบอกมันส่งเสริมหมู่ย่ายย่ายก็จะเป็นเถ่าสูมือแล้วได้สูมือได้เสื้อกันขยันนะกันขยันอ่ะขายหมดทุกงานอยู่ เช็ดให้มันสะอาดกันแต่สันมันสิ เอ่อมันสิหยะหยะทรายแต่ว่าเอาทรายขัวเนาะ คันสิขัวว่าใส่ทรายนี่ ตั้งแต่ยางเคยเคยเคยเห็นมาแล้ว เคยเมื่อทุกอย่างแล้ว บ่ขัวทรายแล้วมันสิสุกบ่เสมอแล้วก็อันอันหนึงใหม่ อันหนึงบ่ทันสุกอันหนึงมันมันมันใหม่จนมันดำก็มี ที่เคยเห็นมาบ่ผ่านดอกอะเพียงแต่ว่า มันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วคันเฮาไปขัวซื่อๆมันก็หมูมันมีสิใส่เงี้ยใส่เวลาด้นเสียเวลาอีกต่างหากแล้วเฮาสิไปขัวไฟแห้งก็บ่ได้ไฟอ่อนแห้งเกินไปก็บ่ได้แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้เฮาสิไฟแห้งเวลามันกะว่ามันสุกเฮาก็ผ่อนไฟลงก็ได้มันก็คือคือมันสุกเสมอมันก็มันงามนะมันสิกรอบจ้ะคันเฮาไปขัวแบบบ่ใส่งาเอ้ยมันก็แนมเบิ่งแล้วเวลาเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนก็สิได้ชิมเนาะว่ามันสิกรอบ แบบบ่ได้บ่ได้เฮ็ดมาสองอย่างว่าขัวบ่มีทรายกับขัวมีทรายมันสิรสชาติแบบใดหรือมันสิเป็นจังใดก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดให้พวกนักเรียนเบิ่งแต่ว่า ยายเคยเฮ็ดแบบนี้ก็เลยก็เลยเฮ็ดแต่แบบนี้ ก็เลยเออวิธีวิธีทำกะมันสิมีถั่วถั่วถั่ว ถั่ว ถั่วแล้วมีแล้วแต่ว่าอาจารย์ซ่านเพิ่นสิเอาเอาเม็ดใหญ่มาให้นะคะเอาเม็ดใหญ่แต่ที่จริงที่เฮาเฮ็ดนี่ให้มีเป็นเม็ดน้อยๆแบบพอดีกลางๆอันนี้เขาให้เฮ็ดอ่าถั่ว กอบแก้ว นี่แบบนี้ มันใหญ่โพดเวลาเวลาเวลาสิผสมแล้วก็มึง มันสิมีมันสิพึบ
เอาของผม
เอาปืนมามีสิ
แห้ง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 
ใส่น้ำทั้งหลาย
เทออกเทออก
แม่ใส่ประมาณ ขีดนึง ให้กาเอาแต่มันมันเหนียวมันมันทางบ่ได้มันต้องกาเอาเวลาเขาบีบลง มันกาเอา เนี่ยประมาณนี้ มีเวลารีดกระทะหนึ่ง เดี๋ยวยายสิบีบมือกระทะหนึ่ง เอาเวลานั้นจะให้พวกนักเรียนบีบเองเฮ็ดเอง
เราเอาเอามา
ช่วยช่วยช่วยแข็งแรงไม่รอแข็งแรงอยู่แต่ให้มือเล่า ว่า
ไปสีน้ำมันมาทางไหนเปิดเลย
อันนี้
เปิด
ที่จะโทรมาโอ้ย
อันนี้มีผลไม้ไหมนี่กินที่หน้าบ่
นะคะ
อย่าหลายอย่าหลาย
เอาคือจะมันเป็นยังไง ข้าในหมูตะวัน
มันหมดต่อ
เป็นไผ่
สี
โอ้ย แม่เลย กระทายเขาแน่กระทาลอย
สวยแล้วค่ะ ทำงานด้วย
เดี๋ยวจะไปเอามาไหม ได้ปะ
คนปะเต็งปะเต็งก็ไป
มาเดี๋ยวสิไปเอาเอง
เคยใส่ยางไว้ ไล่ออกจากเครื่อง
ยังวะ
เคยใส่ยาง
เจ็บโผ
มีเวลาตัดได้ดิ
กระทะสุดท้ายพอ
เวลาเวลามันเย็นเลย
ตัดหญ้ามันสิกรอบมันสิแตกหมด
มันต้องการเวลาหอน
ตัดไว้นั่น
ต้องต้องต้องทำความไหวมันจะข้าง แซ่อ่าค่ะ
แซะเซะ
มาถึง น้อง
ไปฝั่งนอก
หัวไหนที่ อ่าก็เมืองเล่าเด้อวันนี้เมืองเล่าเด้อวันนี้
คั่วคั่ว คั่วคั่วคั่วอย่าให้ไหม้นะ
น้ำกิน
เอาไปแค่ที่เขา
ใส่กาแฟนะ ใส่กาแฟนะมันแรง
อันนี้สีแรกได้ค่ะพี่บอกค่ะพี่ทดลอง
อันนี้ใช้รถกาแฟป่ะ
ใช่ค่ะ
ก็แค่
โอ้เขาเราเกิดเรียกเมื่อวาน
มันละลายกันค่ะ ใส่ลงเลยนะ
เฮ้ยมันก็ละลายละที่ลงไป
มันอยู่ในความร้อน
เริ่ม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 
เริ่มไม่กินอ่ะ
แล้วว่าเขาเจ็บขา
เราขาเสียแล้ว
สาวยังขา เรียกว่าตาดำเนี่ยเป็น
ลม
ละเมอลมเนื้อละเมอหน้าของลมก็หมด
น้ำมันอี เป็นหยัง
ละเมอเนี่ย
ลมเป็นหยังบัดนี้
ไปเลยทีละหน่อยก่อนจะพึ่งไส้จะพึ่งไส้ว่าถ้าใด
ทำมีการถือเลย
เอาละ
ไม่นะ
ไม่ก่อนไม่ดีกว่า
เดี๋ยวหามาก่อน
จะถือไม่ก่อน
ไม่ดีกว่า
น้ำหนักของเงา
ใส่แล้วนะ
โอ้ หมายถึงหอม
มันเป็นในกาแฟ
เป็นนะครับ
ไหนใกล้แล้ว
เอาเดี๋ยวไก่ละ
ใกล้แล้ว
อันนี้รุ่นใหม่ด้วยนี่
เค็มแห้งเนาะ
เออรุ่นใหม่
เค็มแห้งโอ้ย
ใกล้แล้ว พอแล้วเอาเทเท
เดี๋ยวเอาเอาเอาดีก็ดี
ไม่ใช่รุ่นรุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่
จะเทหมดแล้วนะ
รุ่นใหม่ได้รุ่นใหม่
เท อย่าลงน้อยๆ
เออ
น้ำเป้
ตีไปไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เอาจังสิ เอา ต้ม ใส่มาเทมาครึ่งนึง
พอก่อน
ๆยับกระทาเขาที่ละ
หมดไหม
มึงกับผักกับมึง
ของแก่ไอ้ที่นักเรียนเลยนะ
ยังไม่เจอดักเรียแล้วนะ
กระทานี้มันมันนักเรียนเห็นอะไรขนาด
อาจจะเจ้าแล้วเนี่ยจะสิไปว่าแล้ว
เป็นครูแท้ๆกันยังว่าสิได้หรือบ่ได้สิได้หรือลุ้นกัน
สูตรใหม่เนาะมาสูตรใหม่
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใหม่
นั่นไม่แล้ว ย่อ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 แค่แค่แค่
เยี่ยมใหม่ย่อยได้ รูปน้ำมันอีกวัน
เจ้าอย่าหันมาทางข่อยไปละ
โอ้ยกระทะเด้อร่วมกันเด้อ
กระทะลวกข่อยแล้ว
ข้าม
คาราเมลก็ย่างคักเลย
เออ
อย่าเผาลีดแห้งอย่าเผาลีดแห้ง
เออ เออมันร่องมันซอย
กดกด กดกด
ตีมือกันหน่อย
เฮ็ดโต๊ะทางนั้นแล้วก็โต๊ะทางนี้
ตีมือกันหน่อยตีมือกันหน่อย
หันกว่าหันหันข้างคุณ
มาทั้งทีตัวบัดนี้
ไม่ได้นี่ไม่ได้เออ
แล้วเปิด ไอ้ต่อมาน้อง
ไอ้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
มาทั้งทีบัดนี้ หมุนมา
มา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 
มึงกับบ่มาทั้งทีเนาะ
ส่งส่งนะ
ลูกดีแม่เออเออเออคนเด็กนี่
โอ้ย
จะร้อนไหม
เอามึงมาทั้งทีบัดนี้ข้ามมา
เออ
ดีโลดเออ
แม่อี
เอามาทั้งทีบัดนี้
น้องกับต่อไอ้เขาไปมันเป็นทีเดียวเลยน้อง
แม่เขาอีเลย
เดือนนะแม่เออ
แล้ววันที่ เวลา เวลา เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยต่อไว้ยังซี่ให้กูช่วยต่อไว้แบบนี้แล้วก็ให้ข้ามเอาไม่หนีต่อต่อไปนำเอาด้านไรด้านไรให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
ต่อทางไว้
เอาคุณจะมาถือกระดงให้เขาด้วยกัน
เวลานี้ถ้าพี่ไว้ต่อ ปลาขา ปลากระโด
นี่ เอาใครจะตัดกัน
เอาตัดตัดมือตัด
เด็กนอนแล้วตาต้อง
จะโดนหลานมันแข็ง
มันสิแข็งมันสิตัดมาได้เอามือตัดนะ
มือมือตัด
ตัดก็ได้
เป็นตาแต่อยากหัวไว้แต่ละคน
เอา
ตัดก็ได้ เอาต่อข้าง
เอาตัดอะไรนี่ตัดออกมาทางไหน
ไม่ได้ขายตังขอตังน้ำบ่
ก็มีระวันบ่
เอาบอตัดไปก่อน
สูถาซิมรถกาแฟ
ไอ้ข้างไปยืน
เห็นเอาตัดตัด
เอาเอาเอาถือแล้วทางซ้ายเออ
เออตัดเอาเจ้าคมที่มันเจ้าคม
เออ
เฮ็ดจังซี่
ต้องจับใหม่ของพี่นะออกตรงนี้
เอา
อย่าเสียเอาตั้งป้ายลงจังซี่เดี๋ยวจังซี่
โอ้
นั่น
นั่นเห็นบอลเอา
เอา เอาเฮ็ดแค่เส้นเห็นเส้นมันบ่
เอาเห็นเอาเออ
เออกิน
เออ
เออ
มันมีมันกินมีมันมีกิน
เออ
เอา
เออ
ทางซ้าย
ด้านซ้ายระวังมือลุง
อ่า
เอา
ต้อม
นั่นละ
ก็แห้งไอ้ดอกผู้ชาย
มือเรียนมือ
อันผู้ช่วยน้องกันยายมันถืออีหลีเจ้ามายืนนะสิ
เออนะครับวัน
แล้วก็เจ้าคมแบบนี้
แมน
เออเจ้ามาสิบ่ถือมือเจ้า
ต้องมาใหม่ดอก
กันเป็นคอยนั่นเจ้ามือขาดแล้วนั่น
มาแล้วยายเพียนคอยต้องบอกว่า
พืชไปเลยว่านั่น
เพียนตึกตึกเลย
ไม่ได้บัวเบียงเลยว่านั่น
แต่มาแต่มาแต่มา
ตรงเลย
เจ้าคมคมใจสียาเนี่ยมัน
ไม่ก็มีโตสีได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ออกเด้อมือ
เอาอันนี้ต่อกันดิเป็นอะไรกันดิเป็นสี่เหลี่ยม ข้างมันบอกแกนนะ
เราต้องมีปลาทวด
แล้วก็วัดตั้งคนตั้งวัดอ่ะ ข้างกับวัดผู้ช่วยกับวัดทั้งคุณ
เอาออกเด้อมือเด้อมือไปมือมาเด้อ
ก้าวเลยว่าอะไร
ไป
วัดเรือ
เอา
ออกมือ
ออกมือมือไปมือมัน
กันมากคนทั้งทีเราก็อย่างเราจะได้เอาไหวทั้งคุณ จะเลยถือ ไอ้หนังเรียนมายุ่งกลางเรียนเหมือน
มันเบียวอ่ะนั่นน่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ไม่ว่าไม่อยาก
เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กไหม
ไม่ไม่
เอา
เด็กใหม่เด็กสนิทกันดีแล้ว
อะไรจะเรียนท้องเขาลูก
ออกแล้ว เย็นเย็นเอา
เอาใส่
เอา
เอาแซะ
แซะ
พี่มายืนนะพี่
ขายกาแฟมา
มือจับมือทำเขามันหูว่าเรา
มันเออยังจะเอาออกมันสีมันสีงอมันจะถุงอะไร ที่มือฝีมือจะ
เอาหลอมลองมือ
กินดูก่อน ตัดตัดก่อนนั่นเนาะ
กาแฟดำเนาะ
ว่าอะไรโอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ให้มันร้อน
อร่อยอยู่
เดี๋ยวสักพักก่อนให้มันไฟมันอ่อน เป็นคนหลีอย่างเดียวไปบ่มีความสามารถในการหลี
เนี่ยข้ามมาตรงนี้
ดันเข้าไปแล้วจับข้างล่าง ข้างบน
ไม่ได้กันเลยข้ามมาที่ไหน
ถ้าขออีกแล้วเนาะ
หันหาตัวเองแล้วก็จับ
อันนี้ล้างบนู
ล้างแล้วค่ะ
อย่างพวกเขาของสาร
ล้างใส่น้ำตาล
กระทะนี่ก็ใส่น้ำตาลมา
กลางห้า
ประมาณสามขีดคันเฮ็ดกระทะน้อยกระทะขีกันเฮ็ดกระทะใหญ่กับเครื่องโลก
ขั้นตอน packing
ใส่ได้เลยแต่ว่าเราอย่าเพิ่งเย็บ
แต่ว่าเทใส่ถาดนะมันคือสิ ใส่เห็นเขาแต่ว่าอันนี้เขามันติดกรอบเร็วเนาะ
อย่างนี้
ของเขามันติดกรอบแข็งเร็ว
ใส่ ใส่มาฝั่งนี้
ที่เขาเห็นนะมันจะเป็น
แล้วทีนี้ใส่ข้างๆสองแผ่น เอาตัวที่มัน
มันก็จะเป็นอันนั้นมันเป็นอัตโนมัติเนาะมันก็จะเป็น
ถ้ามันถ้ามันมีอันเล็กอันใหญ่ก็ใส่อย่างนี้
เป็นเหลือง
เอาใส่สองสองแผ่น
ถ้ามันบ่ได้ก็ใส่หาแผ่นหน่อยใส่
เออมาละ มาละ ง่วมลงมันง่วมลงเออนั่นแหละเอาเอาสองอัน เวลานั้นเอาเห็ด
ใส่
แกะเนาะ
ใส่แบบนี้ เอาใส่อีก
บอกทีหลังบอกเวลาเฮา
หอมหน่อยได้ลูก มันต้อง
เอาอันเล็กๆให้มันใส่
แล้วเวลาเฮา ผัก
ไม่อันนี้ต้องใส่แนวตั้ง
เฮาก็นี้
อันนี้ แนวตั้ง
แต่ว่ามันก็อบรม
เอาไปอย่างนี้
แต่อันอันไหนมันมุนๆมาใส่ถุงต่างหาก
เอาหัวออกนะอย่าหั่นงาออก
เอามันมีอันหลายอันเอาเพียง
วางมันกับพื้นแล้วก็
แต่เราบอกผมหรอกเพราะว่า
ตาม
มันมีน้ำตาลอยู่
มีข้างๆสองอันแล้วมัน
เขาใส่กาแฟดำลงไป
ตรงกลาง
คนนี้ยี่สิบเอ็ดจุดสอง
นั่นละมีตรงกลางเลยก็ได้ลูก
หนูต้องหั่นหนูต้องใส่อย่างนี้
เออแล้วก็นี้
เทตรงกลางก่อนสอง อ่าแล้วก็เย็บ ไม่ต้องจับตรงกลางก็ได้
จิ้มจิ้มจิ้ม
ตรงโน้นอีก
สวยงามไหม สวยงาม
อันนี้ตั้ง
โอเค
สวยงามเหมือนนักเรียนนั่นแหละ นักเรียนก็มีแต่คนสวยๆงามๆน้องงานแต่ข้ามมันอ้วนกู
ตัวเจ็ดเหตุ
อันนี้มันเศษใส่ลงไปเลยไม่ต้องจับ
มันต้องเฮ็ดไว้ๆมันใส่เวลาตัวเนี่ยนี่
อ่าใส่มัน
กันเฮ็ดซา
อายายวันที่ชุบมาถ่ายรูปก่อน
เอาเอาบักตัวออกก่อนมีหลายมีหลายเลย
นี่ฮะพัฒนาขึ้นแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ใช่เขาแห้งมัน
อืม <laughs>
แตะเนี่ยมาแตะก่อนนะว่าง แตะแล้วกระดม
เอามีดนั่นก็ได้เอามีดนั่นคนนึงเอามีดคนนึงเอา
เอาแป้งเอาใหม่
เอาใหม่เรียกพี่
นี่ เห็นไหมอ่ะแล้วเว้ย